Pack Back เก็บกลับ บรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน
ขอต้อนรับสู่โลกกว้าง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ทุกๆที่ล้วนเต็มไปด้วยวิถีชีวิตของเราทุกคน ขยะจุดจบที่ไม่ใช่จุดจบ วิถีชีวิตของทุกคนต้องพบกับขยะในทุกๆวัน วันนี้เราจะมาสัมผัสมุมมองของตัวแทนผู้บริโภคในฐานะผู้บริหาร คนวัยทำงานและอินฟลูเอนเซอร์ว่าพวกเขาเหล่านี้จะมีวิธีการหรือแนวทางในการจัดการขยะกันอย่างไร
ด้วยงานสำนักงานนะครับสิ่งที่ใช้มันจะเป็นพวกกระดาษหรือสิ่งที่เป็นวัสดุสิ้นเปลืองซะส่วนใหญ่ครับผมแต่ทีเนี้ยพอใช้ไปเอาไปทิ้งก็ดูรู้สึกว่าจะเปล่าประโยชน์ไปมันสามารถเอากลับไปใช้ใหม่มารีไซเคิลได้ก็เลยมีการแนวคิดว่าโอเคกระดาษและสิ่งที่ใช้ในสำนักงานเนี่ยครับเอามาแยกซะแล้วก็เอาไปส่งรีไซเคิลครับผมเป็นการปลูกฝังให้พนักงานทุกคนนะครับมีจิตสำนึกในเรื่องของการแยกขยะด้วยครับผมเพราะว่าเราจะมีการให้ความรู้ด้วยครับว่าขยะประเภทไหนเนี่ยจะต้องแยกอย่างไรเพราะว่าการที่มีคนมากกว่า200คนนะครับอยู่ในสำนักงานเดียวกัน ขยะมันมีหลากหลายประเภทมากเลยครับไม่ใช่แค่ขยะสำนักงานเนาะมันจะมีในส่วนของอาหารที่นำเข้ามารับประทานขวดน้ำต่างๆที่สามารถแยกได้เนี่ยครับก็สามารถปลูกฝังให้เขาแยกเพราะอะไรครับเพราะว่ามันสามารถช่วยลดคอสในการจัดการขยะให้กับสำนักงานได้เท่านั้นยังไม่พอครับขยะที่แยกครับเอาไปขายกลายเป็นรายได้เพิ่มเติมให้กับทางสภาอุตสาหกรรมได้ครับผม
ค่ะ
ครับก็ คิดว่าทุกคนควรช่วยกันแยกขยะนะครับ ถามว่ามีส่วนร่วมหรือเปล่าก็คือที่บ้านเนี่ย แยกขยะมานานแล้วนะครับแล้วก็ จริงๆต้องให้เครดิตกับทางภรรยาเพราะว่าทางภรรยาเนี่ย ก็จะค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้แล้วก็พยายามแยกขยะเท่าที่เราทำได้มาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราเจอก็คือว่า เราอาจจะเริ่มจากง่ายๆก่อนก็ได้เริ่มจากแยกเปียกแยกแห้งนะครับแล้วพอเราทำไปสักพักเนี่ย ไอ้ที่เราคิดว่ามันยากเนี่ยมันจะเริ่มง่ายขึ้นนะครับจาก2ถังจะเป็น3ถัง4ถังเราจะแยกได้ละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วทุกวันนี้จริงๆแทบทุกอย่างมีทางไปหมดนะครับถ้าเกิดเรารวบรวมแยกให้ดีแล้วก็ส่งต่อนะครับมันก็จะเป็นการช่วยลดขยะได้ด้วยก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาช่วยกันแยกขยะนะครับตอนแรกมันอาจจะยากนิดนึงนะครับกับการที่เราจะปรับเปลี่ยนนิสัยแต่ว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่คนตระหนักในวงกว้าง ไม่ใช่แค่คนรุ่นผู้ใหญ่ คนอาจจะมองว่าสายกรีนคือกลุ่มแม่บ้าน หิ้วตะกร้าไปตลาดไปอะไรแบบนี้นี่คือสายกรีนแต่จริงๆแล้ว บนแพลตฟอร์ม Twitter หรือ IG ที่ผมทำคอนเทนต์ไปเนี่ยน้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ย ทักเข้ามาถามเยอะมากเขาอยู่หอพักเขาอยู่คอนโดเขาหาวิธีการในการจัดการกับพื้นที่เล็กๆของเขาในการแยกขยะให้มีประสิทธิภาพที่สุดบางคนถึงขนาดที่จะต้องยอมที่จะต้องควักเงิน ส่วนตัวค่าขนมออกเพื่อที่จะ ส่ง ขยะเหล่านี้ที่เขาแยกไว้ไปกำจัดให้ถูกวิธีส่งพลาสติกไปโครงการวนส่งฝาขวดไป Precious Plastic ส่งขยะกำพร้าไปทำเชื้อเพลิงที่ N15 เนี่ยเขา aware เรื่องนี้มากอย่างที่พี่หน่อยถามว่า เอ๊ะคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มีวิธีการหาเงินได้มากมายเทรดคริปโตอะไรต่างๆนี้นะครับแต่จริงๆแล้ว คนที่เขา อยากจะเริ่มธุรกิจของตัวเอง อยากจะสมมุติมีเปิดร้านออนไลน์หรืออยากจะทำของขายให้ตัวเองเนี่ยเขากลับหันมาคิด ว่าเขาจะทำยังไงให้ธุรกิจของเขาเป็นมิตรกับโลกมากขึ้นไม่สร้างภาระให้กับโลกมากขึ้น เยอะมากนะครับคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มีคนทักมาถามว่า พี่ก้องแก้วแบบเขาจะเปิดร้านกาแฟพี่ก้องแก้วแบบนี้อย่างนี้มันย่อยสลายได้จริงไหมควรจะใช้แบบไหนควรอะไรแบบนี้เขาโหเขาใส่ใจมากซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าของพวกนี้บางทีบรรจุภัณฑ์อะไรพวกนี้มันต้องจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำมันคือต้นทุนที่มันเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำแต่ว่าเขารู้สึกว่าต้นทุนที่เขา ให้ไปกับการทำธุรกิจที่มันเป็นมิตรกับโลกมันไปลบล้างต้นทุนที่เขาต้องเสียให้กับ สิ่งแวดล้อมคือเขามองเห็นแล้วที่ผ่านมาเราไม่เคยมองเห็นว่าการที่เราทำให้สิ่งแวดล้อมมันเสียไปมันมีต้นทุนที่เรากระทบอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณหรือว่าเรื่องสุขภาพหรือเรื่องโลกที่มันสูญเสียไปเขายอมที่จะจ่ายต้นทุนในเรื่องของธุรกิจเพื่อแสดงการรับผิดชอบแทนแบบนี้ครับ
สำหรับประชาชนอย่างที่ผมบอกทุกคนต้องรู้ตัว
ใช่ ค่ะ
เนาะว่าตัวเองเป็นคนสร้างขยะ ดังนั้นคุณจะรู้อยู่แล้วว่าขยะที่คุณสร้างเป็นขยะประเภทไหน
ค่ะ
คุณรู้ หาข้อมูลสักนิดนึงในการแยกประเภทเพื่อให้
อืม
คนที่มารับขยะของคุณเนี่ยไปจัดการต่อเขาสามารถจัดการได้อย่างง่ายขึ้น
ค่ะ
และไม่เป็นอันตรายต่อคนที่มารับจากขยะจากคุณไป เท่านั้นยังไม่พอปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ต่อให้คุณบอกว่าคุณสร้างขยะวันละแค่นิดๆหน่อยๆแต่คุณคิดดูลองคิดดูแล้วกันครับว่าคนหนึ่งคนสมมุติว่าสร้างขยะเฉลี่ยวันละ1กิโลกรัม ประชากรประเทศไทย70ล้านคน
อืม
70ล้านกิโลกรัมใน1วัน ถ้าเกิดว่าคุณทิ้งรวมกันเท่ากับเกิดขยะ
โอ้โฮ
ที่ต้องเอาไปจัดการอย่างเช่นเอาไปเผาเอาไปฝังกลบ70ล้านกิโลกรัมแต่ถ้าคุณแยกได้ สักประมาณ 30% ของ70ล้านกิโลกรัม มันอาจจะลดลงเหลือสักประมาณ50ล้านกิโลกรัม
ค่ะ
กับอีก20ล้านกิโลกรัมเอาไปรีไซเคิลได้ลองคิดดูปัญหาสิ่งแวดล้อมจะลดลงไปได้ขนาดไหนแต่สิ่งที่อาจจะยังที่ทำให้คนไม่รับรู้ครับคือการสื่อสาร
อื
จากหน่วยงานที่จัดการมากกว่าครับว่า
ม
วันไหนที่จะต้องทิ้งขยะประเภทไหนและรถขยะนั้นจะมารับขยะประเภทไหน
ค่ะ
มากกว่าผมว่าการสื่อสารนี่แหละครับที่ยังขาดจริงๆถ้าเกิดว่ามีการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ให้คนรับทราบมากกว่านี้ในชุมชนนะครับว่า
อืม
ช่วงเวลาในการที่มาเก็บขยะช่วงนั้นอ่ะเขาเก็บขยะประเภทอะไร ก็จะช่วยให้คน รู้ได้มากขึ้นนอกจากนี้ครับถ้าเกิดว่ามีแรงจูงใจอีกสักอย่างหนึ่งว่า ค่าขยะเนี่ยในแต่ละเดือนที่มาเก็บในชุมชนสมมุติว่าเก็บ100บาทค่าจัดการขยะ ถ้าเกิดว่าบ้านนั้นน่ะแยกขยะได้เป็นอย่างดี สร้างแรงจูงใจดีไหมว่าลดค่าขยะในเดือนนั้นให้หน่อย
อืม
สมมุติว่าจากเก็บ100เดือนนี้เก็บ80บาท แล้วปัญหาในเรื่องของที่บอกว่าเราแยกเป็นอย่างดีแล้วทุกอย่างก็มาเก็บรวมกัน ไปกองรวมกันในที่เดียวปัญหาเนี้ยจะค่อยๆลดลงเพราะคนจะรู้แล้วว่าจริงๆแล้วไม่ได้ทำแบบนั้นนะจริงๆแล้วมีการแยกอย่างเงี้ยครับผมว่าแบบนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
อืม อืม
คิดว่าจริงๆถ้าเกิดมาพูดว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนเนี่ย มันอาจจะดูเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการบังคับไปนิดนึงนะครับซึ่งอยากให้คิดอย่างนี้มากกว่าว่า โลกนี้เป็นของเราทุกคนนะครับแล้วก็ เราอ่ะก็อยู่บนโลกใบนี้นะครับถ้าเกิดเราช่วยกันดูแลโลกนะครับช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมจริงๆสิ่งดีๆเหล่านั้นน่ะมันก็กลับคืนมาหาเราเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจว่าการแยกขยะเนี่ยหนึ่งมันก็เป็นการช่วยลดปัญหาขยะของที่มันรีไซเคิลได้มันก็จะถูกรีไซเคิลเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการที่เราอ่ะช่วยดูแลโลกที่เราอาศัยอยู่เองนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆไม่ต้องให้มีคนบังคับก็ได้นะครับเราทำตรงไหนได้สะดวกเราก็ทำเราทำได้น้อยเราก็เริ่มจากทำน้อยก่อนเราทำได้มากเราก็ทำมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่า ควรจะต้องทำเพราะว่าถูกบังคับแต่ว่าเราทำเพื่อดูแลโลกของเรานะครับโดยส่วนตัวเองเนี่ยเราก็ เป็นพ่อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสอนลูกเนี่ยถ้าเราทำให้เขาดูเขาก็จะเห็นว่าเราไม่ได้เหมือนกับสักแต่พูดแล้วก็บอกให้เขาทำนะครับแล้วส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราก็ช่วยกันรักษานะครับแล้วก็วันหนึ่งเราก็จะส่งต่อโลกที่ดีให้กับ คนยุคต่อๆไปรวมถึงลูกของเราด้วยนะครับ
ว่า ทุกคนนะมีความอยากจะทำดีอยากจะทำประโยชน์ให้สังคมอยากจะไม่สร้างภาระให้สังคมอยู่เป็นต้นทุนเดิมอยู่ในจิตใจลึกๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันไม่เอื้อ มันไม่มีคนออกมาชวนและให้ข้อมูลที่ถูกต้องที่ผ่านมาเราไม่มีนะครับเรา เราเห็นแค่ว่าถังขยะตามท้องถนนเนี่ยมันมีสีอ่ะบางทีมันก็มี3สีบางทีก็มีอยู่สีเดียววางอยู่อะไรเงี้ยแต่ไม่ว่าจะ3สีสีเดียวเปิดดูข้างในมันก็เหมือนกันหมดมีคนทิ้งรวมกันไปหมดแบบเนี้ยมันไม่ถูกให้ความรู้นะครับแต่ทีนี้หลังๆเนี่ยเริ่มมีคนออกมาให้ความรู้มากขึ้นแล้วก็เริ่มมี พอข้อมูลมันเข้าถึงง่ายขึ้นแบบนี้ครับแล้วคนในภาคเอกชนที่ยอมที่จะแบบ แบ่งปันจัดสรรพื้นที่หรือรายได้บางอย่าง มาใส่ใจโลกมากขึ้นเช่นเริ่มมีจุด รับขยะตามห้างสรรพสินค้าตามปั๊มน้ำมันต่างๆเขาก็สละพื้นที่แบบนี้ให้ประชาชนเข้าถึงง่ายมากขึ้นประกอบกับมีคนทำคอนเทนต์พูดเรื่องนี้มากขึ้นและเขาได้เห็นถึงผลกระทบของสิ่งแวดล้อมที่มันชัดเจนและใกล้ตัวมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่อง climate change อะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ต่างประเทศหรือว่าที่ประเทศเราเองแบบนี้ครับมันพวกนี้ มันเป็นปัจจัยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นได้ความรู้มากขึ้นมีความสะดวกมากขึ้นมีคนร่วมมือกันมีคนทำเป็นประโยชน์ให้เห็นมีคนทำเป็นตัวอย่างให้เห็นมากขึ้น และได้เห็นผลกระทบของสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นเหล่านี้ก็เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยาก จะร่วมมือเขาอยากจะทำเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ
ความเข้มข้นของตัวการบังคับใช้กฎหมายครับที่อาจจะต้องเข้มข้นมากกว่าเดิม รวมถึงการสร้าง awareness ครับให้กับภาคประชาชนรวมถึงภาคอุตสาหกรรมเนี่ยรับทราบ เพราะว่าจริงๆแล้วขยะครับเกิดจากบุคคล บุคคลเนี่ยเป็นคนสร้างขยะอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าบุคคลสามารถ awareness ได้ว่าสิ่งที่ตัวเองสร้าง มันส่ง impact อะไรได้บ้าง เพราะทุกวันนี้ครับคนเราสร้างขยะโดยไม่รู้ว่ามันมีมูลค่าในการจัดการอยู่
อืม
ทุกคนรู้สึกว่าการที่เราจะต้องมาเสียค่าจัดการขยะทำไมต้องเสีย อันดับแรกเลยครับต้องทำให้เขารู้ก่อนว่าเขานั่นแหละเป็นคนทำให้เกิดขยะ ดังนั้นคนที่ทำให้เกิดขยะ
อืม
คุณต้องเสียค่าจัดการขยะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณไม่จัดการ หรือ จัดการไม่ถูกต้องเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะต้องมีบทลงโทษอะไรบางอย่าง เพื่อให้เกิดการจัดการตรงนี้ที่ดีขึ้น
จริงๆส่วนตัวคิดว่า ถ้าทุกคน ตระหนักว่า โลกใบนี้เป็นของเราแล้วเราต้องช่วยกันรักษาโลกเนี่ยนะครับ ก็จริงๆไม่ต้องรอให้ใครบังคับก็ได้นะครับเราก็ สามารถที่จะเริ่มแยกขยะนะครับ ด้วยตัวของเราเองได้นะครับแต่ก็แน่นอนครับ การที่เราจะให้ทุกคนเห็นเหมือนกันทั้งหมดมันคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับมันคงจะเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมี กฎหมายนะครับเข้ามา เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับในการทำให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะ เกิดขึ้นได้ยากนะครับแต่ที่สุดแล้วก็คิดว่าในหลายๆเรื่องอ่ะก็คือกฎหมาย มันไม่ได้มีแค่ออกกฎหมายถูกไหมครับสุดท้ายมันก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอีกใช่ไหมครับแล้วก็มันคงจะเป็นไปได้ยากถ้าเกิดสมมุติทุกคน ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย คนทางราชการก็คงจะไปบังคับใช้ได้ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการจะบอกว่าจะออกกฎหมายบังคับอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมาดูก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตรงไหนที่จำเป็นจะต้องใช้กฎหมายตรงไหนที่เราจำเป็นจะต้องใช้ การรณรงค์นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วออกกฎหมายมาอาจจะบังคับใช้ได้ลำบากนะครับแล้วก็ตรงไหนที่เราคิดว่าอาจจะเป็นการทำงานร่วมกันนะครับของภาคประชาชนของชุมชนนะครับโดยที่ไม่ต้องออกกฎหมายเราก็ควรทำทั้งนั้นนะครับก็คงจะต้องดูในภาพรวมทั้งหมดนะครับ
ถ้าเคยไปใช้ชีวิตแบบนานๆแบบเป็นปีเนี่ยก็จะเคยอยู่ที่อเมริกานะครับตอนนั้นไปเรียนต่อก็ อเมริกาก็ไม่ใช่ประเทศที่แบบ จัดการขยะได้ดีเลิศของในระดับโลกระดับ top ของโลกไม่ใช่นะครับเขายังมีการทิ้งมั่วซั่วอยู่มีก่อขยะมากมายนะครับแต่ว่าเขาก็ยังมีการจัดกฎระเบียบของผู้อยู่อาศัยให้มีการแยกขยะคนอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยก็จะต้องแยกขยะนะครับเราไปทิ้งมั่วแบบเนี้ยคนที่เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่เรียกว่า landlord เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาต่อว่าเราเฮ้ย you ทิ้งแบบเนี้ย you ไม่แยกขยะเนี้ย I โดนปรับนะคือมันเป็นกฎนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็จะทิ้งแยกกระป๋องเราทิ้งแยกกล่องนมแยกกระดาษลังแยกขวดพลาสติกนะครับเราก็จะแยก ออกจากกันอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย กฎระเบียบเนี่ยมันทำให้คนเปลี่ยนได้อย่างแรกเลยกฎระเบียบ การโดนปรับโดนตำหนิเนี่ย เขาไปทำให้คนเปลี่ยนได้ทั้งนั้นที่โหอเมริกานี่ก็ไม่ได้สะอาดไปกว่าเราสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับในเมืองที่ผมอยู่ด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าเขามีกฎระเบียบที่ทำให้เขาจัดการขยะได้แต่พอมาดูประเทศที่แบบเป็นการจัดการขยะอันดับต้นๆอย่างญี่ปุ่นแบบเนี้ยนะครับอย่างที่ได้ทำคลิปลง TikTok ได้แชร์ไปว่าคนญี่ปุ่นเขาแยกขยะกันยังไงอย่างเงี้ยเขามีระบบที่แบบดีมากๆอย่างเช่น ถุงขยะก็จะต้องไปซื้อมาตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็จะต้องแบ่งแยกสีไม่ใช่ว่าทุกอย่างทิ้งลงในถุงดำหมดแล้วก็กลายเป็นถุงสุ่มคล้ายๆกล่องสุ่มเลยนะครับไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าอะไรอยู่ในถุงดำนี้นะครับแต่ว่าถ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นถุงใสๆแล้วเขาก็จะมีสีอยู่ที่ถุงว่าถ้าสีเขาก็จะแต่ละเมืองก็จะสีไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าสีนี้ก็จะเป็นขยะที่เผาได้ถ้าเป็นสีนี้ก็จะเป็นขยะที่เผาไม่ได้ถ้าเป็นสีนี้จะเป็นขยะที่รีไซเคิลได้ถ้าเป็นสีนี้ ถ้าเป็นขยะชิ้นใหญ่จะต้องไปเอาสแตมป์มาแปะไว้สมมุติว่าเป็นเราจะทิ้งโซฟาเก่าๆอันหนึ่งเนี้ยไม่ใช่ว่าเราไปวางไว้ใต้ทางด่วนนะครับแล้วก็ปล่อยมันผุพังไปแบบนี้เขาจะต้องไปซื้อสแตมป์มาแปะแล้วก็ต้องโทรหาหน่วยงานว่าโอเคฉันมีขยะชิ้นใหญ่ที่จะต้องทิ้งนะฉันแปะสแตมป์ฉันชำระเงินเรียบร้อยแล้วช่วยมารับหน่อยนะครับคุณนัดวันกันเขาเป็นระบบมากแล้วจะสังเกตว่าวิธีการแบ่งแยกประเภทขยะเนี่ยเขาแบ่งแบบเข้าใจง่ายไม่ได้เหมือนบ้านเราที่แบบมีเขียวมีเหลืองมีฟ้ามีขยะเปียกขยะเปียกคืออะไรสมมุติว่าเราถือชานมไข่มุกแก้วหนึ่งอันนี้มันเปียกหรือมันแห้งเราควรจะทิ้งถังไหนเอาเนี่ยแต่สมมติว่าเขาแบ่งเลยว่าอันนี้คือขยะที่เผาได้กับเผาไม่ได้โอเคมันค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายครับเรารู้ว่าอันไหนคือเผาได้เผาไม่ได้อย่างแรกก่อนนะแล้วเขาก็ให้ความรู้เพิ่มเติมอีกทุกบ้านก็จะมีโปสเตอร์มีคู่มือในการที่จะบอกว่าขยะเผาได้เนี่ยอะไรที่ทิ้งลงไปในนี้นะครับขยะเผาไม่ได้อะไรที่ทิ้งไปในนี้และก็จะมีปฏิทินในการมารับขยะด้วยไม่ได้มาเก็บทุกอย่างเก็บทุกวันแบบบ้านเรานะครับสมมติว่าขยะเผาได้เขาอาจจะมาบ่อยหน่อยสัปดาห์ละ2ครั้งขยะที่รีไซเคิลก็อาจจะมาสัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็จะมีวันเวลาที่ทิ้งที่ถูกต้องพวกนี้ผมว่าเขาเป็นไปได้เพราะว่ากฎระเบียบ และชัดเจน ปลายทางเขาชัดเจนมากว่าเขาจะเอาขยะพวกนี้ไปทำอะไรเขาชัดเจนเขาบอกประชาชนเขาให้ความรู้ประชาชนปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะครับ คู่มือในการสมมติว่าใครจะย้ายเข้าไปในเมืองฟุกุโอกะเนี่ยต้องเข้าไปในเว็บไซต์ ของเมืองเขาเนี่ยเขาจะมีคู่มือในการจัดการขยะและคู่มือเขาบอกละเอียดมากว่าไอ้ถุงสีแดงที่คุณแยกเนี่ย ฉันจะเอาไปฝังกลบถุงสีนี้ฉันจะเอาไปรีไซเคิลถุงสีนี้ฉันจะเอาไปเผาทำพลังงานเชื้อเพลิง มันเห็นว่าชัดเจนว่าปลายทางเขาเอาไปทำอะไรคนก็รู้สึกเต็มใจที่จะร่วมแยกตั้งแต่ต้นทางไม่งั้นมันก็จะไม่เกิดวลีที่คนชอบมาพูดกันในเมืองไทยที่บอกว่าแยกไปแล้วเขาก็ไปเทรวมกันอยู่ดีเพราะว่าคนเหล่านี้เขาไม่เห็นเขาไม่มีความรู้อ่ะเขาไม่เห็นปลายทางที่มันชัดเจนว่าขยะเหล่านี้ถ้าเราแยกอ่ะเขาเอาไปทำประโยชน์ได้จริงๆนะครับ เนี้ยครับผมว่าเรื่องความชัดเจนของการจัดการขยะที่ปลายทางจะนำมาซึ่งการกำหนดระบบที่มันชัดเจนและก็จะนำมาซึ่งการ ออกกฎของคนทิ้งให้ถูกต้องให้แยกขยะได้ถูกต้องอันนี้ครับคืออันนี้คือภาพใหญ่ของการทำให้การแยกขยะที่ต่างประเทศมันเป็นจริงครับ
ประเทศไทยไม่ยากหรอกครับผมว่ายังไงก็ทำได้เพราะว่าคนไทยจริงๆแล้ว
ใช่ไหม
มีจิตใจที่ค่อนข้างเปิดรับ
ค่ะ
มากครับทุกอย่างพฤติกรรมคนไทยก็ค่อนข้างจะปรับเปลี่ยนได้ง่ายถ้าสิ่งนั้น ชี้ให้เห็นว่าสิ่งนั้นเนี่ยครับมีประโยชน์กับเขาจริงๆหรือว่าสิ่งนั้นเป็นปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยครับรับรองว่าคนไทยยังไงก็ดำเนินการแน่นอนผมว่าไม่ใช่คนไทยหรอกครับคนทั้งโลกละ
อืม
เนื่องจากส่วนตัวเป็นคนที่แยกขยะอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นได้อย่างนั้นจริงอ่ะมันก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า จากการทำงานมาเนี่ยนะครับเราก็คิดว่า หลายครั้งเราก็จะชอบนึกว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราไม่เป็นเหมือนประเทศนั้นประเทศนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับกันตามจริงๆว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือว่าแนวปฏิบัติหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นภายในปี2ปีหรือว่าเดือน2เดือนนะครับมันเป็นเรื่องของการ รณรงค์แล้วก็การออกกฎหมายนะครับผสมกันไปนะครับจนสุดท้ายเนี่ย มันกลายมาเป็นบรรทัดฐานของสังคมนะครับที่ทุกคนปฏิบัติร่วมกันนะครับซึ่งจริงๆคนเรา คนไทยเราไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ทุกคนก็สามารถปฏิบัติได้นะครับก็ ไม่ทิ้งขยะแล้วก็เก็บขวดไว้นะครับก่อนจะทิ้งก็เราก็เทน้ำลงไปเขย่าเขย่าก่อนที่จะทิ้งลงถังพอเราไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมตรงนั้นเนี่ยเราก็สามารถปฏิบัติได้นะครับแต่แน่นอนนะครับก็ สิ่งแวดล้อมที่ญี่ปุ่นก็กับบ้านเราก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับคงจะ โทษแต่ทางคนฝ่ายเดียวก็คงไม่ได้นะครับเราก็คงจะต้องมาดูด้วยว่าแล้วจะมีการปรับในเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกยังไงนะครับเพื่อที่จะให้คนเนี่ยสามารถมีพฤติกรรมอย่างที่เราอยากจะได้เนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับคือในส่วนการทำงานของโค้กเองเนี่ยเราเคยทำงานร่วมกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อศึกษาเรื่องนี้นะครับแล้วเราก็ เห็นว่า ตัว ปัจจัยที่จะเป็นการชี้ว่าคนจะแยกขยะได้หรือไม่เนี่ยก็คือเราต้องทำให้เรื่องการแยกขยะเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายก่อนนะครับเป็นเรื่องง่ายก่อน มีที่ทิ้งที่แยกให้เขาสะดวกนะครับเขาเข้าใจว่าถังไหนควรจะทิ้งอะไรนะครับคือถ้าเกิดมันง่ายนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่เขาจะมาปฏิบัติตาม ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเริ่มทำจริงๆเนี่ยมันยากเฉพาะตอนต้นนะฮะพอเราเริ่มทำจริงๆแล้ว เราก็จะพบว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับแล้วจากแยก2ถังแยก2ประเภทเราอาจจะแยกละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันก็ช่วยทำให้การรีไซเคิลเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งไปถ่ายรายการมาที่เชียงรายที่ตำบลแม่ฟ้าหลวงนะครับเขามีหมู่บ้าน จริงๆทั้งตำบลเลย ทั้งหลายหมู่บ้านเลยนะครับในตำบลนี้โรงเรียนสถานที่ราชการต่างๆเขาแยกขยะกันแบบดีมากๆแล้วหมู่ตำบลเนี้ยไม่มีขยะไปสู่แลนด์ฟิลเลยคือไม่มีขยะไปสู่บ่อฝังกลบเลยจะเป็นเพราะว่าเขามี โครงการพัฒนาดอยตุงที่เป็นหน่วยในการที่จะช่วยดูแลขยะเหล่านี้ด้วยคัดแยกขยะ ไปคัดแยกขยะละเอียดมากนะครับแล้วก็มีวิธีการจัดการขยะอย่างสมมติขยะที่เสี่ยงติดเชื้อหรือว่าขยะในห้องน้ำเนี่ยเขาก็มีเตาเผามลพิษต่ำเล็กๆของเขาที่เอาไว้ใช้ในชุมชนหรือว่าพวกขยะที่รีไซเคิลได้แบบนี้เขาก็จะรีไซเคิลเศษอาหารเขาก็เอาไปเลี้ยงหนอนเลี้ยงไส้เดือนเลี้ยงไก่อะไรแบบนี้นะครับคือไม่มีขยะไปสู่บ่อฝังกลบเลยอันนี้เป็นตัวอย่างของ การเริ่มจาก unit เล็กๆที่ผมว่าทำง่ายกว่า และมีประสิทธิภาพนะครับแค่แบ่งงบของท้องถิ่นน่ะ มาสร้างหน่วยจัดการขยะเป็นโรงเรือนเล็กๆ1โรงเนี่ยนะครับ จะมีเตาเผาที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับมีเครื่องล้างขยะนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับผมว่าไม่ต้องลงทุนอะไรมากแต่ว่ามันจะทำให้ ตำบลทั้งตำบลเนี่ยแบบแยกขยะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นชาวบ้านที่นั่นเนี่ยชาวบ้านเลยนะครับแต่ว่าแยกขยะกันเก่งมากรู้ว่าอันนี้รีไซเคิลได้รู้ว่าอันนี้เอาไปทำพลังงานนะครับมีความรู้หมดเพราะว่าพอกฎระเบียบมันออกมาเนี่ยความรู้มันก็จะตามมาเองใครแยกผิดก็จะถูกส่งกลับไปถุงขยะก็ต้องเขียนเลขที่บ้านนะครับเวลาจะทิ้งเนี่ยถ้าสมมติใครแยกผิดเนี่ยถุงขยะนั้นก็จะถูกส่งกลับมาที่หน้าบ้านเราอันนี้เป็นตัวอย่างของการทำ ในระดับ unit เล็กๆ กลับมาที่คำถามของพี่หน่อยก็คือว่ามันจะเริ่มยังไงผมว่าต้องเริ่มที่ ถ้าสมมติจะเป็นระบบใหญ่ของประเทศเนี่ย ก็ต้องทำเรื่องการจัดการขยะที่ปลายทางให้ชัดเจนก่อนทุกวันนี้เรามีขยะ ที่ไปสู่บ่อฝังกลบเอาแค่กรุงเทพเนี่ยนะครับ80 กว่าเปอร์เซ็นต์ คือขยะที่แบบเอากลับมาใช้ใหม่เนี่ยรีไซเคิลเนี่ยแค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ คือมันไปกองอยู่ที่ภูเขาขยะ นะครับนั่นไม่ได้หมายนั่นผมไม่เรียกว่าเป็นการจัดการขยะนะครับ <laughs> นั่นผมเรียกว่าเป็นการ ผลักภาระออกไปแล้วมันก็ไปกองอยู่ตรงนั้นแล้วก็รอว่าใครที่จะมาใช้ประโยชน์มีชาวบ้านเข้าไปคุยหรือว่ามีใครที่จะตักไปใช้ไปทำพลังงานหรืออะไรแล้วแต่นะครับมันไม่ใช่วิธีการจัดการขยะที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรา ไปเริ่มจากปลายทางอะทำให้มันแบบโปร่งใสทำให้มันแบบ มีระบบที่มันชัดเจนอะไรแบบนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะย้อนกลับมาที่ต้นทางเอง นะครับอันนี้คือเรากำลังพูดถึงเรื่องจะทำยังไงให้การแยกขยะมันเป็นจริงในประเทศไทย อีกประเด็นหนึ่งก็คือ สมมติว่าเรื่องขยะมันเป็นปลายทางอะ แต่ถ้าเราไปมองที่ต้นทางก็คือถ้าเราช่วยกันผลิตหรือคิดอะไรที่มันไม่ต้องมีขยะเยอะครับ หรือว่าผู้ผลิตมีความรับผิดชอบมากขึ้น หรือว่าผู้ขายผู้ทำธุรกิจมีความรับผิดชอบมากขึ้นคุณทำอะไรออกมาคุณต้องคิดว่ามันจะถูกจัดการอย่างไรคุณทำอะไรออกมาคุณต้องหาทางที่จะเอา waste ที่มันเกิดขึ้นจาก product คุณจากรายได้ของคุณเนี่ย คุณต้องรับผิดชอบเอากลับคืนไปอย่างที่หลายๆหลายๆแบรนด์หลายๆเนี่ยเริ่มทำแล้วสมมติว่ามีแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์อะไรแบบนี้นะครับเริ่มที่จะเปิดจุดรับแล้วว่าโอเคคุณสามารถเอาบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยที่ใช้ของเราเนี่ยเอามา drop คืนเดี๋ยวเราจะเอากลับไปรีไซเคิลใหม่เงี้ยอันนี้มันคือเรื่องของการแสดงความรับผิดชอบแต่ก็ยังค่อนข้างจะเป็นปลายทางอยู่นะครับแต่ถ้าคิดได้ตั้งแต่ต้นทางเนี่ยออกแบบให้แบบว่า อะไรที่มันไม่จำเป็น ไม่ต้องมีหรืออะไรแบบนี้ครับ ให้มันมีขยะน้อยที่สุดอ่ะอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ reduce ก่อนที่จะไปสู่ recycle นะครับ